สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับรายการ ZESTFUL STEAMGAMIN นะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นในเกม Section 8 นะฮะ อ่านถูกเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้เราเพิ่งติดตั้ง Action มาใหม่ เพิ่งติดตั้งเลย แล้วก็แคสเลย ไม่ได้เล่นก่อนเลยนะ <laughs> อี วันนี้เราก็จะไปเล่นที่ Holly Story นะฮะ โอเค New Campaign นะฮะ ไประดับ medium เลย โอเคนะฮะ อ้าว เกมนี้จะบอกว่าไม่รู้ว่าจะแหลกหรือเปล่า อาจจะไม่รู้ก่อนหน้านี้ก็เป็นได้นะ นะฮะ เรื่องราวของมันก็คือเป็นเกมที่สู้รบกันนะฮะ ต่อสู้อะไรสักอย่างหนึ่งเนื้อเรื่องไม่ได้รู้ ไม่รู้นะฮะ ไม่ได้รู้ก่อน โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ย
Shields offline.
ชน เอ้ยทำไงวะ โอ้โห ตกลงมานะฮะ ตอนนี้เราจะเป็นหุ่นเหรอวะ ไม่รู้อะเราถูกส่งมาจากนอกโลกนะฮะ เพราะว่าเรามาทำภารกิจอะไรสักอย่างหนึ่งของมัน มันบอกให้เราตามไอ้ เอ้ย ตามปะวะ มันบอกให้เรา นี่ไงครับ มันบอกให้เราไปจุด
After sprinting for a few seconds, you may engage overdrive for an additional speed boost.
ที่มันให้ จุดแรก Cap to Cannon Control นะฮะ โอเค โอ้ สวยงามมาก ไม่รู้ว่าได้กับปรับกราฟิกเต็มหรือเปล่า แต่รู้ว่าไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่ ก็พอเล่นได้นะฮะ โอ้ลอยได้ด้วยเว้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อึดจังวะสัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งอึดว่ะสัตว์ เฮ้ย อันนั้นเนี่ยงองแงง โอ้โห โอ้ยอย่าบอกใครเชียวมันนะครับ เอฟเฟกต์การยิงอะไรก็โอ้สมบูรณ์ perfect นะฮะ สนุกครับ เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะดีนะฮะ เอฟเฟกต์การยิงหรือเงาก็ค่อนข้างจะ พอดี นะ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันได้เปิดหรือเปล่า โอเคนะฮะ เราจะไปจุดที่มันบอกเลย เฮ้ย ระเบิดสัตว์ ลบลบลง ไอ้เหี้ย เฮ้ย เราระเบิดหรือเปล่าวะ โอ้โห เกมนี้น่าสนุกนะฮะ โอ้ สวยอะ กราฟิกใช้ได้เลย มันบอก โอ้ พูดห่าแล้ววะ นะฮะ เกมนี้ก็อยู่ใน ส่วนมากมันเป็นเกมของอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้เหมือนกันแต่ผม เอ้ยเอาคีย์มาใส่อะ เพิ่ง action เสร็จเมื่อกี้เพราะว่า ผมซื้อโปรโมชั่นไงมันก็เลยยังนั้นอยู่ โปรโมชั่นนะฮะของเว็บเกมโซ ซออิงนะฮะ shop นะฮะ ใครที่อยากได้อ้าวแป๊บนึงครับมีคนโทรมาครับแป๊บนึง นะครับมาใหม่ครับพอดีน้องเขาโทรมานะฮะเรา เกมนี้นะฮะอยู่ในที่ราคาไม่รู้เหมือนกันมันเป็นโปรโมชั่น6เกมนะฮะแล้วส่วนใครที่อยากซื้อนะฮะสามารถ
เอา
Warning,
ติดต่อได้
friendly damage.
ดูได้ที่ด้านล่าง description นะฮะผมจะใส่ไว้นะฮะ ผม
ในช็อปนะ
ใช่ครับ Zok Ing Shop นะฮะ ราคาไม่แพงครับเพราะว่ามันอยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะฮะตอนนี้ลดประมาณ
เออ
ซื้อ6เกมประมาณ180ทูโอนก็150นะฮะอ๋อ ส่วนใครที่อยากได้ก็หรืออยากเล่นก็สามารถติด ดูไปซื้อได้ที่ Zok Ing Shop นะฮะ ถูกมากครับเกม ถูกสุดๆอ่ะผม
อ๋อเนี่ยโปรโมชั่นพวกเกม
ใช่ครับ
มาถึง30 ธันวาคมนะฮะสิ้นเดือนนะฮะไปสอยกันได้
เฮ้ยแป๊บนึงนะ เสียงดังอ่ะเดี๋ยวขอปรับแป๊บนึงเสียงเกมดัง
นะฮะ โอน150นะฮะใส่ทู 180 บาท6 เกมนะฮะ
Hack sequence aborted.
สุดยอด
โปรโมชั่นนะฮะ โปรโมชั่นมันก็ส่วนนี้ก็จนถึงวันที่30ธันวาคมนี้นะฮะอย่าลืมซื้อกันนะครับเพราะว่ามันจะหมดก่อนนะฮะ ภายในสิ้นปีนี้
สิ้นเดือนนะ
สิ้นเดือนนี้ครับ
สิ้นเดือนนี้นะ
รีบซื้อกันนะโอ้โหมีสาย
สิ้นปีแหละถูกแล้ว
เป็นเกมแนว FPS 6 เกมครับที่ผมบอกมาเนี่ยมันเป็น
6 เกมเลย
ค่าย
FPS หมด
สำหรับ ใครที่ชอบเกมยิงนะฮะ
Warning, friendly damage.
ก็สามารถซื้อได้เลยนะฮะ โอเคไปภารกิจเลย
ไปสอยกันมาซะนะฮะ180 บาท
ผมไม่สอยเขามา
สอยมานะ
บอกว่าเกมเขาถูกมากเลยครับผมซื้อ
<laughs>
Hack an enemy control point and defend it to capture the point for your team.
ส่วนตัวที่ ชอบนะผมก็ ชอบแนวเกมยิงเหมือนกัน ส่วนตัว hacking นะโอเคครับ
Control point successfully hacked.
เสร็จแล้วหรือเปล่า ไอสัตว์ให้แฮกอีก อะไรวะแฮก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  เฮ้ยระเบิด เกมนี้ภาพสวยอ่ะอยากบอก
ก็ต้องถามว่าผมเป็นใคร
มัน อ๋อน้องผมลืมบอกนะ ขอแนะนำตัวเลยนะว่าคนนี้คือโซโลดีมนะฮะรายการ อะไรนะฮะรายการอะไรนะครับคุณดีม
อาโซโลดีมเนี่ย
เขาชื่อดีมี่นะฮะ รายการโซโลดีมนั่นแหละครับ เขามาพูดคุยได้กับเรานะ
อย่าลืม subscribe นะอย่าลืม subscribe นะดูแล้วก็
Warning, friendly damage.
นะ
Supply depots automatically repair and resupply you.
อึดอ่ะแม่งโคตรอึดอ่ะแม่ง
อยากเล่น ด้วยว่ะ
You may also change your loadout at supply depots.
ซื้อดิ
เนี่ยแหละโบจะออกไปพุ่งเลย
เนี่ยมัน
มีตังค์50 บาท ซื้อข้าวกิน
เอามี50หรอ
เออมี50เดี๋ยวไปซื้อข้าวกินนะข้าวเที่ยงยังไม่ได้กิน
Warning, friendly damage.
พอดีพี่ว่าจะ
ไปเข้าเช้าดิ
คอสซิ่งเกมอีก
Checkpoint reached.
ว่าจะซื้อเกมอีกสักหน่อยวะ อะไรวะโอ้เกมนี้อ่ะ
เดี๋ยว
โอ้สุดยอดอะครับ
เยอะเยอะจัด
โอ้เกมนี้เปลี่ยนโอ้สุดยอดเลยครับ เกมนี้อ่ะโอ้มันจะคล้ายๆเกมอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอะ คล้ายๆกันเลย
เอายังไงเกมอะไรสักอย่าง
ไม่รู้อ่ะเห็นแต่เขาพูดมาว่ามันจะมีโหมดคล้ายๆ Battlefield ด้วยเป็นเกมเก็บคะแนนยิงเก็บคะแนน ไล่เก็บคะแนน
อ๋อคล้ายๆแบบเล่น Battlefield ยิงแบบเล่นแบบ multiplayer
ใช่ใช่ครับแต่
นะ
มันแค่อยู่
ยิงแล้วจะได้คะแนนนะ
นอกโลกเท่านั้นเองมาลงดาวอื่นต่างๆแต่ก็สวยนะ ตอนผมมาแม่งพุ่งลงมาจากบนโลกอ่ะ พุ่งลงมาจากข้างบนอ่ะ
Warframe หรือเปล่า Warframe หรือเปล่า
ไม่ อันไหน
ที่พี่พูดอะ
ไม่เกม Section 8
เช่นแบบ
เรา มันบอกให้ทำอะไรวะ recon ammo store เติมลูกกระสุนกูก็เติมเลยนี่หว่า เอ้าไอ้เหี้ย แม่งลอยได้ด้วยเว้ยเจ๋งว่ะ
อืม
บินอะ โอ้โหแม่งเพื่อนเราไปไหนแล้วแม่งเราทำห่าอะไรไม่รู้ <coughs> เว้ยเว้ยเว้ยอะไรวะ มันให้ทำอะไรวะ มันให้ recon ก็อะไรล่ะ อะไรของมันวะ
ต่อไปลุยเลยอ่ะต่อไปลุย Payday เปล่า
เพเดเหรอเดี๋ยว
ข่าวว่าซื้อมาแล้วบ่นแบบไม่พาเล่นอะไรเงี้ย
นั่นแหละวิวเท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ย13แล้วมั้ง
โหโหโหเดี๋ยวผมไปเล่นด้วย
เอ้ยมันให้ทำอะไรวะ
ไม่รู้เลยนะ
recon ammo โตเต็ก อ๋อไปจุดตรงนู้นเอง นะฮะนั่นแจ๊ะ
ไปซื้อไป
โอ้โหแม่งวิ่งอย่างเวอร์ เกมนี้เอฟเฟกก็ผมชอบว่ะ ส่วนตัวนะส่วนตัวก็ชอบเหมือนกันเอฟเฟกต์อะของมัน
ล็อกตรงชอบจริงเว้ย
ตัวเกมนึงผมไป ตอนแรกผมก่อนผมจะซื้อเล่นผมก็ไปอะไรดูของพี่อะไรนะของใครสักอย่างหนึ่งว่ะของใครวะของ
ผมหายทำ
พี่เลมย่าหรือเปล่าใช่ก็เลยโอ้ วิดูชอบว่ะ เฮ้ยอยากเล่นเลยโหลดเลย ว่ามีอยู่แล้วโหลดเกมนี้เกมแรกเลยครับ อยากเล่นมาก เป็นเกมค่อนข้าง
เอ้านี่พี่ซื้อพี่โหลดมาเนี่ย
ซื้อไงซื้อไว้แล้วแต่
อ๋อ
ว่าจะโหลดเกมอื่นก่อนไงก็เลยเลือกเกมนี้โหลดเกมนี้ก่อน
ผมไปเล่นหมาลับเลย ไม่มีอะไรทำ
โอ้โห เกมนี้สามารถ lock on ได้ด้วยนะฮะล็อกเป้าหมายนะฮะ เพิ่งรู้อ่ะ เว้ยเว้ยเว้ยเยอะว่ะ เป็นสมกับเป็นเกมแนวยิงชัดๆเลยนะเนี่ย โอ้โห ตัวโดนยิงเว้ยขาแดงแล้วว่ะ ขาโตแดงเลยเว้ย มันบอกให้ Destroy Galley อ๋อพังฐานของมันนะฮะพัง จุดสักอย่างหนึ่งของมัน โอ้ยิงใกล้ไปมาวะ ชุดพี่แดงแล้วว่ะ มันบอกให้ Destroy ตลอดแกนนี่อะไรสักอย่างหนึ่งมั้ง เราก็พังตามจุดของมันที่เขาบอกมานะ ดูดิปิ้ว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 เลยเป็นแสงอะ checkpoint โอเคจุด checkpoint นะฮะ สู้มันดิวะเหลือตัวเดียวอะ
Warning, friendly damage.
ยิงมันยิงมัน ขอบใจมากน้อง โอ้โหแม่งเพิ่มเลือดนี่ด้วยมานี่มานี่มานี่ เต็มแล้ว
ไอ้เหี้ย
กลับไปจุดเดิมวะ เดี๋ยวเราเติมลูกศูนย์ก่อนนะฮะ โอเค
Affirmative.
อู้
ไปจุดต่อไปครับ โอ้โห3ไกลไหมวะ ใกล้ๆกันเลย
โอ้โหโอ้
ตอนนี้ผมก็เล่นโหมด story ไม่รู้ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ว่า เนื้อเรื่องมันเป็นยังไง
Hold jump to use your jetpack. The jetpack has limited energy reserves, which gradually replenish after use.
แต่ว่าเป็นเกมที่ สนุกนะ ตอนแรกว่าจะเล่นโหมด multiplayer แม่ง
วันนี้
ไม่มีห้อง ซุ่มยิง ซุ่มยิงครับ เขาเรียกว่าสายซุ่ม สายหลอย สายหลอย สายคิงนั่นเอง นะฮะ
ไปตุ๋ย
เออ ใช่แล้ว แม่งโคตรอึดอ่ะ
แล้ววันนี้วันพ่ออย่าลืมไปกราบพ่อกันนะ
เออใช่ครับวันนี้ผมอัดวันพ่อนะฮะ
ฮะ วันนี้วันพ่อนะฮะ
ส่วนใครที่ยังไม่ได้ไหว้พ่อ นะฮะ
Warning,
ก็รีบไหว้ซะนะ
friendly damage.
เดี๋ยว
ก่อนจะไม่มีให้ไหว้
นะครับ ใช่ครับผม โอ้โห ใครมาทักเฟซอีกวะ
Capacitor destruction confirmed.
เสียงตึ้งตึ้งตึ้งเนี่ ย
At least one other capacitor still
อัดเกมอยู่
ของผมบอก
remains in the area.
ไม่ว่างครับ เหี้ยแม่งคนแม่งอะไรวะ โอเค พังฐาน พังจุด แคนนอน แคปเปอร์แค่เขา เหลือจุดเดียว เหลือจุดเดียว ข้างล่าง ข้างล่าง
เฮ้ยทำไมแต่ก่อนอะผมเล่นแบบมาไอ้ Sleeping Dog เนี่ยแบบเล่นแม่งแบบกระตกชิบหายเลย
เดี๋ยวนี้ล่ะ
แต่ โอ้แบบนี้โคตรลื่นอะไปอัพเลยวะ อัพฮาร์ดดิสก์เป็น2 เทแดงอะ
Checkpoint reached.
อ๋อ
ลื่นชิบหาย โคตรลื่นเลย
อะไรวะเนี่ย
ลื่นหัวแตกเลยเนี่ย
ลื่นหัวแตกเลยอะ หัวฟาดพื้นเลยอะ
Ireland
เกมนี้เจ๋งว่ะ
offline. Deacon offline.
โอเคครับ ไปจุดไหนต่อเนี่ย Copy เวนบ้าบบ้าบ เอะเอะจิกินะฮะ
ลดเสียงกัน เสียงเสียง
มันบอกให้ไป recon comm relay
Intercepted comm traffic indicates armed forces are led by Commander Soren,
อ๋อจุดขาวๆนั่นเอง นะแจ๊ะนะฮะ
formerly of the U.S.
หรือเราก็วิ่งตาม
Imperial Forces.
ไปวิ่งตามหรือเราวิ่ง แซงเอาแม่งวิ่งแซงเลยวะ
Soren and his units were reported MIA 14 months ago during a classified
วิ่งฉลุยอ่ะ วิ่งโคตรเร็วอ่ะแม่ง
reconnaissance mission.
He's one of ours?
Used to be. If we can bag him, maybe we can start getting some answers. Keep an eye out for Deke in Ireland.
คิดไปไหนนะฮะ โอ้ยคัน โอเคนะฮะ เราก็ผ่านภารกิจนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
Ready for immediate evac.
อะไรเนี่ย ไม่มีซับให้กูอ่านเหรอวะ
Finish them off!
เฮ้ย ระวังหลัง โอ้โห แม่งตัวพี่บิ๊กเลยสัตว์ โคตรใหญ่อะ ไอ้เย็ดเช่โอ้โห ตัวอะไรไม่รู้แม่งโคตรใหญ่หุ่นอะตัวหุ่นตัวเหลือง
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูสู้คนเดียวอีกไอ้สัตว์ เย็ดโด กูจะสู้ใหม่ไหมวะ โอ้ยไอ้สัตว์มึงคิดผิดเปล่าวะให้กูสู้เนี่ย เฮ้ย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 
เนี่ยแม่งให้กูขับรถไม่ให้ชน ต้องใจ
โอ้โหพุ่งมาใหม่ครับ ลงนี้อลังการมากลงตุ้มนะฮะ โอเคครับผมเกิดใหม่ แม่งเกิดใหม่มาจากข้างบนน่ะไอสัตว์กว่าจะลงพื้น ไม่รู้ครับ ทำไงจะชนะมันได้วะ
ฆ่ามันครับ
มันอึดนี่ดิมันตัวใหญ่วะ
ฆ่าไปเรื่อยๆครับ
เอ้า
ออกไป
โอ้โหปืนมันโคตรแรงอ่ะ โอ้ยสู้ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ตายสองรอบแล้วเว้ยไอสัตว์ ไอเหี้ยแม่งโหชิบหายเลย โอ้โหลงอย่าง slow motion เขาเรียกว่า The Matrix เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วโอเคตายแล้ว อะไรเนี่ยโอ้จบแล้วครับโอ้โหภารกิจแรกของเรา นะฮะวันนี้ก็ part นี้ก็คงหมดแล้ว คงต่อ part หน้านะฮะ วันนี้ก็วันพ่ออย่าลืมไหว้พ่อนะฮะวันนี้รายการ Seafood Game เอ้ย Steam Gaming ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผม
บ๊ายบาย